เฮ้ยงาม <laughs> บ่ บัดนี้ แต่ว่าไอ้โทรมาบ่มีผู้รับ เบอร์เขาเปลี่ยนบ่ เอาเข้ากล้องเร็วๆ แต่ละ <laughs> ฮ้านขายคำนางมาไลครับ แขวงสะหวันนะเขต สปป ลาว ฮับแลกเปลี่ยนซื้อขายทองคำ คำแท่ง คำรูปพรรณ หลากหลายลวดลาย สายคอ สายแขน แหวน ต่างหู สายแอว น้ำหนักเป็นในมาตรฐาน ຮັບຈຳນຳ ຮັບແລກປ່ຽນ ทองคำดีมีคุณภาพเด้อ อยู่หน้าคิวรถโดยสาร หน้าคิวรถโดยสาร เอายิ้มแน่เร็วๆ ได้มาเลยก็ได้ <laughs> หน้าคิวรถโดยสาร สะหวันนะเขต อันนี้พี่น้อง วงเวียนคิวรถใหญ่ วงเวียนคิวรถใหญ่นี่เด้อ ฮ้านขายคำนางมาไล ของเพิ่นเนี่ย โทษเด้อนะ ให้คนนำก็ได้หวะ ให้คนหน่อยนำก็ได้หวะ <laughs> สวัสดีเจ้า สบายดี สบายดี นี่จะพนักงานมีแต่ผู้งามเด้อนะ <laughs> พนักงานมีแต่ผู้งามใจดีพร้อม พนักงานมีแต่คนสวยๆ พนักงานมีแต่คนสวยๆ อ้าว สบายดีเจ้ ลืมเห็น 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 <laughs> ลืมเห็นเจ้าของร้าน เดี๋ยวตัดภาพนิ่งให้ ยังอยู่ เอาบอกก็ได้
เว้าหยังเนาะ มีแต่เชิญชวนเนาะ มาเที่ยวเมืองลาวหลาย
ๆ มาซื้อคำเนาะ
มาซื้อคำร้านมาไลเด้อ เดี๋ยวลดพิเศษให้
ครับผม ครับ
เชิญ
เจ้า ถ่ายไปแน่แล้ว